สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้มาดามไปจ่ายตลาดนะคะ Tusen takk kära han ขอบคุณคุณป๋ามากนะคะ พี่น้อง ลาบหอยนะคะลาบหอยนะคะ ลาบหอยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็อาหารคุณป๋านะคะ กระถินด้วยนะคะ กระถินด้วยนะคะ อืม อะไรเอ่ยสตอนะคะสตอบอแหลนะคะแล้วก็ แล้วก็อันนี้นะคะ ทานน้ำยาน้ำกินบ้านนี้ขาดน้ำกินไม่ได้นะคะ ถั่วงอกนะคะ อาหารเกิดนะคะ Tusen takk kära han ขาดไม่ได้คือปลาร้าปลาร้านะคะ เพื่อนๆตะเกียวนะคะพี่น้อง วิ่นเวียนหลายมือนี่ น้ำ ดื่มนะคะ ดื่มแต่นมนะคะ บ้านนี้ดื่มแต่นมนะคะ นมหกเลี่ยราดเลยนะคะ โอเคไหมเอ่ย รู้สึกกับหนาเมืดหนามัวข้าวเหนียวพี่น้อง ขนมเอ่ยขนมเอ่ย ขนมอะไรก็ไม่รู้นานๆทีทานครั้งหนึ่งนะคะประเทศไทยพี่น้องอยากกิน อยากกินหลายนะคะ ส้มก็สวยสวย โอเคนะคะ ส้มสวยมาก โอเคนะคะถูกมากนะคะช่วงนี้ถูกนะคะ Tusen takk kära min man คุณป๋าขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องได้ผักอีตูมากินกับน้ำยากระปุ่นพี่น้อง กินน้ำยาน้ำกินนะคะ อันนี้ออกกำลังกายจน จนโหลหลาเลยนะคะ ตำแตงตำแตงตำแตงนะคะ ตำแตงด้วยกันไหมคะ แซ่บเวอร์นะคะบอกไว้ก่อน วินเวียนพี่น้อง จะต้มขมิ้นกินนะคะต้มขิงกินพี่น้องขิงแก่นะคะวินเวียน แล้วก็ปูอัดก็ ปูอัดก็แซ่บแซ่บพี่น้องยี่ห้อนี้แซ่บดีบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะพี่น้องแซ่บแซ่บ ปูอัดแซ่บแซ่บ ผักอันนี้ก็ กินน้ำกินอร่อยนะคะ กินน้ำกินแซ่บนะคะ พี่น้องเอ้ยคุณอาหารมาดามเยอะมีแต่อาหารคุณป๋านะคะ อาหารคุณป๋านะคะ พี่น้องคุณป๋ากิน อาหารฝรั่ง อาหารฝรั่งพี่น้อง คุณป๋ากินเรียบๆง่ายๆนะคะแต่มาดามกินกลิ่นแรงแรง ผักกระเฉดเอ้ยสตอเอ้ย ผักกระถินเอ้ยนะคะ ทานแบบง่ายๆ อันนี้ก็ขนมจีนนะคะ แล้วก็แกงเห็ดนะคะเพื่อนๆขาดไม่ได้นะคะ ไว้ของอีตู้นี่พี่น้องขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ โอเคนะคะ เอ่ย Tusen tack ชาดหันวันนี้ใจดีนะคะ นานๆทีไปจ่าย อาทิตย์หนึ่งไปจ่ายสองครั้งนะคะ วันนี้มัวแต่เมารถ แล้วคุณป๋าไม่สบายนะคะ นานๆทีก็ได้ไปจ่ายครั้งหนึ่งช่วงนี้ ก็เลยหอบมาเยอะหน่อยนะคะ คุณป๋าแกขับรถไม่ได้นะคะ นานๆทีเราก็ได้ออกครั้งหนึ่งทีต่อไปนี้นะคะ ตุนอาหารไว้ก่อนนะคะ เราต้องตุนอาหารไว้ก่อน แล้วก็ที่แน่ๆคือเจียวกระเทียมไว้ก่อนเลยนะคะ เจียวกระเทียมนะคะ เสร็จเดี๋ยวนะคะ อันนี้น้ำยาน้ำกินนะคะ วันนี้ทำน้ำยาน้ำกินนะคะเพื่อนๆ แล้วหม้อนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้ยหัวใจมาดามเดาะ เดาะหัวใจเดาะพี่น้อง โอเคนะคะ แล้วก็ลาบหอยนะคะ พี่น้องขัวพริกเองนะคะ ลาบหอยนะคะ อาทิตย์หน้าแน่ๆนะคะ อาหารไทยมันคงมาถึงนะคะ เพื่อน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 ๆคนไหนสั่งอาหารไทยไว้นะคะ ปลาช่อนตากแดด ปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็ปลาร้าอีสาน ปลาร้ามาจากสตึกนะคะ แล้วก็พริกแกงพริกผงนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ปลาร้าอาหารเยอะมาก จะถึงแล้วนะคะ จะถึงแล้วนะคะอืม แวะมาเอาได้เลยนะคะ พริกแกงก็มีนะคะ ข้าวคั่วก็มี พริกผงก็มี ที่แน่คือปลาร้าตั้งสิบสองกิโลนะคะ ได้ปลาร้าลงมาสิบสองกิโลนะคะ ขอบอก มาดามขาดไม่ได้ก็คือปลาร้ากับพริกนะคะ พริกแห้งก็มีนะคะ พริกเผ็ดๆนะคะ แล้วก็พริกขั่วก็มีนะคะ ตุนไว้เยอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวทำอาหารก่อน อยากดื่มนะที่แน่ๆขาดไม่ได้คือปลาร้าตอนนี้ขอ ขอกินปลาร้าพี่ไม้ก่อนนะคะ ปลาร้าเราหมดนะคะ เดี๋ยวตามมานะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยที่รัก อย่าลืมดูแลคุณย่านะคะ คุณย่าที่สตึกไม่สบายนะคะเพื่อนๆ เป็นห่วงนะคะ หายเร็วๆนะคะ คุณย่า ที่รักอย่าลืมดูแลคุณย่าด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวโทรไปหานะคะ บ๊ายบาย อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ของคงมาถึงนะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ โชว์ก่อน Tusen tack คุณป๋ามากๆเลยนะคะ อาหารเกิดนะคะวันนี้ โอเคนะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ ไทยแลนด์ Tusen tack kjære min mann Fikk meg i dag นะคะ จ่ายให้ i dag นะคะ วันนี้คุณป๋าจ่ายให้เยอะ หมดเยอะเลยนะคะเนี่ย โอเค รักนะ บ๊ายบาย